แต่คนต่อไปนี่สิครับ
ครับผม
เขา
มี ต้องบอกว่าทวงบัลลังก์ได้สมศักดิ์ศรีมาก
ครับผมเขามาจากเวทีไหนฮะ
The Mask Singer ครับ
อ๋อ
นะ ใครเป็นแฟนคลับ The Mask Singer ขอเสียงหน่อย
คือต้องบอกว่าเริ่มต้นที่รู้ว่า The Masked Singer จะมาถามกันเลยเวลาไหนเครื่องลงเมื่อไหร่จะไปรับ
ไปรับแฟนคลับเยอะมากนะครับพี่นะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมีโชว์จากหน้ากากจิงโจ้เป๊กผลิตโชค
ใช่ครับ ส่วนตอนนี้มีเป๊กไหนมา
ถามพี่ดีกว่าถ้าเกิดพี่ได้ไป สมัคร The Mask Singer พี่จะเป็นหน้ากากอะไรครับ
หน้ากากเลยเหรอฮะ พี่ต้ออย่ามองผมอย่างนั้นได้ไหมฮะ ถามน้องกีดีกว่าว่าพี่เหมาะกับอะไร
หน้ากาก หมูฮ้องไหมพี่
โอ้ อันนี้ต้องไปตู้กับข้าวนะฮะขึ้นชื่อมาก
อร่อยอยู่นะครับผมนะอ่ะก่อนจะไปชมคอนเสิร์ตนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับเบติซ่าครับ
นะฮะ ครับ ภูเก็ต Dance World ครับ
ไซมอนคาบาเร่ครับ
Good Idea Event
เลเชอร์ภูเก็ต
วลยาวิลล่าครับ
กิติสินครับ
Reserve Delivery ครับ
บริษัทนินนาจำกัดครับ
หนุมาน World ครับ
สายการบินบางกอกแอร์เวย์สครับ
เอเชียบูติกแอร์ไลน์นะครับ ยังรวมไปถึง Make Up Store ครับ
ภูเก็ต LED Design ครับ
โบนิต้าครับ
รองเท้าคาร่าเบรอตี้ครับ
Honda อนุภาสวิวิธการ
Dental Design Clinic ครับ
บริษัท SU Suzuki ภูเก็ตจำกัดครับ
Green on TV ครับ
88 Nice Peak ครับ
93 Green FM
The Flower by Pran
โรงเรียนสอนร้องเพลงโน้ตตัวใหญ่ครับ
Just Fit ครับ
The Beach Group ภูเก็ต
Tiger มวยไทย
บริษัทภูเก็ตพัฒนาเมืองครับ
PPS Car Wash
คุณวายราชบุรีครับ
และอวตารครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับผม
ส่วนตอนนี้บนเวทีแห่งนี้พร้อมแล้ว และทุกคนก็พร้อมแล้วด้วย
ดังนั้นไปเจอกับเขาเลยดีกว่านะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหน้ากากจิงโจ้เป๊กผลิตโชคครับ
สวัสดีครับ ไม่มีสิทธิ์มาจะคิด เธอจะใกล้ชิดกับใครฉันทำได้แค่เฝ้ามอง ไม่ควรที่จะเรียกร้อง เป็นอดีตเธอเท่านั้นจบแล้วความหลังเราสองบอกหัวใจได้ไหมช่วยยอมหยุดมองได้ไหม อยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่นไม่อยากมองเธอด้วยใจที่ฝืน ต้องทนเห็นเธอกับเขาที่ยืนอยู่ข้างกัน อยากจะหลับตาไม่เห็นอะไรแต่ภาพเธอยังชัดข้างในหัวใจ ไม่รู้ ทำไมต้องแค่ เธอ ก็รู้ว่าต้องตอกย้ำต้องจำเอาไว้เสมอ ต่อให้เธอได้เห็นน้ำตา ก็เสียเวลาใช่ไหม ฉันไม่ได้หวังให้เธอเองรำคาญใจ ฉันก็แค่หวังว่าสักวันคงมีใครมาดูแล อย่างเธอที่มีเขา อยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่นไม่อยากมองเธอด้วยใจที่ฝืน ต้องทนเห็นเธอกับเขาที่ยืนอยู่ข้างกัน อยากจะหลับตาไม่เห็นอะไร แต่ภาพเธอยังชัดข้างในหัวใจ ไม่รู้ ทำไมต้องแค่ เธอ เธอจับมือกับเขาเราเหมือนกับฉันจุดที่เธอให้เขาทำร้ายใจฉันต้องทำยังไงกับความทรงจำที่ยังกอดเธอ เอาไว้ ช่วยร้องกันได้นะครับ Why, oh baby, why, oh baby, why, oh baby. อยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่น ไม่อยากมองเธอด้วยใจที่ฝืน จนเห็นเธอกับเขาที่ยืนอยู่ข้างกันอยากจะหลับตาไม่เห็นอะไร แต่ภาพเธอยังชัดข้างในหัวใจ ไม่รู้ ทำไมต้องแค่ เธอ Oh baby, why, oh baby, why, no, why?
Baby, baby, yeah. สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ Hello <laughs> เป็นไงบ้างครับคืนนี้ โอเคไหมครับ ทานอิ่มกันหรือยังครับ นะฮะ ก็วันนี้ทานไปด้วยแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยก็ได้นะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับ ที่ได้มาร้องเพลง ให้งานนี้นะครับที่ Miss Grand Phuket 2017 นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกของผมเลย ไม่เคยมาก่อนนะครับ วันนี้ก็ตั้งใจจะมา ให้กำลังใจสาวๆสวยทุกคนนะครับ ก็ขอให้เต็มที่นะครับ เป็นกำลังใจให้อยู่นะครับ ขอมอนิเตอร์เพิ่มนิดหนึ่งได้ไหมครับ <laughs> วันนี้มีเพลงนะครับ อยากจะมาร้องให้ฟังกันนะครับ เพลงเมื่อกี้อาจจะใหม่ไปนิดนึงนะครับ มันเป็นซิงเกิลใหม่ของผมนะครับ แต่มันยังไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ แต่เพลงที่เพลงจะร้องต่อไปเนี่ยนะครับ เป็นเพลงที่ ผมรักมากที่สุดเพลงหนึ่งเป็นเพลงแรกเลยนะครับ ที่ทำให้เราได้รู้จักกัน คิดว่าน่าจะร้องกันได้ ถ้าเกิดใครร้องได้ ช่วยกันร้องด้วยได้ไหม ได้นะ วางส้อมก่อน <laughs> หรือว่าเอาส้อมช้อนเคาะโต๊ะก็ได้ นะครับ เดี๋ยวมาร้องเพลงนี้พร้อมๆกันเลยครับ คำที่เราบอกรักกันมากมาย เป็นเพียงสัญญา จะมันคงจะ รักกันจนกว่า ฟ้าดินมาลาย เป็นแค่คำหวานเธอไม่ชวนฝัน เธอรักกันไรไป ต่อจากวันนี้จะอย่างนั้นไหม และจะมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ Oh yeah ไม่มีใครรู้ ไม่ได้ แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะ จะไม่ได้ อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป Yo ขอดูมือหน่อยได้ไหมครับ Hey Hey yeah My girl yeah yeah No more baby Nobody knows baby คนจะรักแค่พ้นไม่เคยมี ก็ทุ่มเทหัวใจ คนที่ดีที่ซึ้งฉันฝันใฝ่ ก็ส่งไปให้กัน Oh baby เป็นแค่คำว่า ทำให้ฉันฝันเติมรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไรพร้อมกันไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ เมื่อไร แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป
Yeah. Come on. It's PEC to the K. Girl, your hips, girl, your waist. Let me dip, let me taste, okay. Shorty, you must know how I do. You got me in the mood. Do a little make love to you. And nobody else has to know, though, and they don't have to care, so we know
สุดท้ายช่วยร้องด้วย
baby.
เป็นแค่ ทำให้ เติมรักกันเรื่อยไป โอ้ ต่อจากวันนี้จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไร Wow, wow, ไม่มี จบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงาม yeah ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป Bye, yeah, oh, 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 ooh, ต่อ ไป Yeah พร้อมไหมครับ ยังจำเพลงนี้กันได้ใช่ไหมครับ เก่ามากเนาะ ตอนนี้เพลงใหม่ยังไม่มานะครับกำลังเร่งทำนะครับถ้าเกิดใครคิดถึงก็ฟังเพลงเก่าไปก่อน สามารถไปดาวน์โหลดได้ นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เรามา upbeat กันหน่อยดีไหม เพราะว่าดูอาจจะเริ่มอิ่มแล้วก็ง่วงหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าผมไม่อยากร้องคนเดียว เดี๋ยว เอางี้ดีกว่า อาจจะมีนางงามออกมาเดินด้วยดีไหม เดี๋ยวก็กรี๊ดกันหน่อยแล้วกันนะครับโอเค let's go Hey ชูมือหน่อยได้ไหม Hey yeah hey เป็นกำลังใจให้กับสาวๆเขาหน่อย Woo woo จะบอกเธอไปวันนั้นก็กลัวไม่ดี จะบอกเธอเมื่อวันนี้มันก็พูดว่า แต่หากจะบอกพรุ่งนี้ใจมันก็กลัวว่าจะสายโอ้ ฮะ บรรยากาศแค่นี้มันเป็นใจให้แล้ว มีเพียงแต่เราแค่สองคนตามลำพัง โอกาสอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะได้มีอีกเมื่อไหร ปรบมือหน่อยแล้วทุกคน ทุกเวลาที่ยัง เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟังเธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว oh baby ดีหรือยัง เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอ ควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว oh baby ทุกอย่างที่อยากบอกนั้นมันจริงจากใจ ถ้าหากไม่ถูกใจแกล้งลืมไปเสียโอ้โอ้ ก็ทำแบบว่าฉันและเธอไม่เคยพูดเรื่อง นี้ Yeah, yeah เพียงแต่ว่าคืนนี้เหมือนเป็นใจให้ลา มีเพียงที่เราแค่สองคนตามลำพังโอ้ โอกาสอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะได้มีอีกเมื่อไรเมื่อไรเมื่อไร ปรบมือทุกคนถึงเวลาหรือยังฮะเธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟังเธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ที่คนแล้ว oh baby ดีหรือยัง เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว oh baby you got me crazy you got me crazy oh oh come on one from love you got me crazy you got me crazy oh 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 ถึงเวลาหรือยังฮะเธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟังเธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ที่คนแล้ว oh baby ดีหรือยังฮะเธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟังเธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว oh baby you got me crazy you got me crazy
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับคุณเป๊กผลิตโชคด้วยครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ วันนี้ที่มาสร้างสีสันบนเวที Miss Grand Phuket ของเราครับผม
ขอบคุณมากนะครับ เจอกันนะครับ
แหมพวกเราก็เพลิดเพลินอยู่กับเป๊ก